วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 1587 ควีนแมรี่แห่งสกอตถูกประหารฐานเป็น กบฏ ควีนแมรี่หรือพระนามเดิมว่าแมรี่ สจ๊วตทรงเป็นรัชทายาทหนึ่งเดียวของคิงเจมส์ที่ 5 ของสกอต พระองค์ขึ้นเป็นราชินีแห่งสกอตตั้งแต่ทรงมีพระชนมายุเพียง 6 วัน ระหว่างปี 1542 ถึง 1567 หลังการสวรรคตของพระบิดา พระมารดาของพระองค์ส่งพระองค์ไปอยู่ภายใต้การดูแลของคิงเฮนรี่ที่ 2 แห่งราชสำนักฝรั่งเศส ซึ่งต่อมาพระองค์ทรงได้เป็นราชินีของฝรั่งเศสในฐานะพระชายาของคิงฟรานซิสที่ 2 พระโอรสองค์โตของคิงเฮนรี่ด้วย แต่พระองค์ต้องทรงเป็นม่ายตั้งแต่พระชนมายุเพียง 18 พรรษาเมื่อคิงฟรานซิสสวรรคตก่อนวัยอันควร นอกจากนี้ควีนแมรี่ซึ่งเป็นคาทอลิกยังสืบสายเลือดของราชวงศ์ทิวดอร์ของอังกฤษผ่านทางพระอัยยิกาซึ่งเป็นพระขนิษฐาของคิงเฮนรี่ที่ 8 ผู้ตัดขาดจากคริสตจักรโรมันคาทอลิก และผู้เป็นพระบิดาของควีนอลิซาเบธที่ 1 การครองราชย์ของควีนอลิซาเบธจึงทำให้ควีนแมรี่มีสถานะเป็นรัชทายาทอันดับหนึ่งในบัลลังก์อังกฤษไปด้วย แต่ชาวคาทอลิกหลายรายมองว่าควีนแมรี่คือผู้ที่ควรเป็นราชินีของอังกฤษที่แท้จริง เนื่องจากพวกเขาไม่ยอมรับการหย่าร้างระหว่างคิงเฮนรี่และแคทเธอรีนแห่งอารากอน ทำให้การสมรสในภายหลังของคิงเฮนรี่กับแอน โบลีนพระมารดาของควีนอลิซาเบธตกเป็นโมฆะ การเสด็จกลับสกอตแลนด์หลังการสวรรคตของพระสวามีในปี 1561 ทำให้พระองค์อยู่ในสถานะที่ยากลำบากเนื่องจากพระองค์ขาดฐานกำลังในการสนับสนุนเนื่องจากทรงเติบโตในต่างแดน และการที่พระองค์มีสถานะเป็นผู้สืบราชบัลลังก์อังกฤษด้วย ทำให้ควีนอลิซาเบธทรงมีท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ต่อควีนแมรี่ และควีนอลิซาเบธก็ไม่ยอมรับสิทธิในการสืบบัลลังก์ของควีนแมรี่ ในปี 1565 พระองค์ทรงสมรสครั้งใหม่กับลอร์ดดาไรนอเล พระญาติชาวอังกฤษรูปงามที่พระองค์ตกหลุมรักและยังเป็นผู้สืบเชื้อสายราชวงศ์ทิวดอร์เช่นกัน ซึ่งนั่นยิ่งทำลายสมดุลอำนาจในสกอต และสร้างความไม่พอใจให้กับควีนอลิซาเบธที่ทรงเห็นการสมรสครั้งนี้ว่ามีขึ้นเพื่อเสริมสิทธิในการสืบราชบัลลังก์ของอังกฤษต่อจากเธอ แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็มิได้ยืนยาวเมื่อดาไรนอเลได้ประหารเลขานุการของพระองค์ต่อหน้าพระพักตร์ ทำให้พระองค์มองเห็นถึงความทะเยอทะยานของพระสวามีว่าอาจเป็นภัยถึงพระองค์ และการประสูติของโอรสของทั้งคู่ก็มิได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองดีขึ้นได้ ในปี 1567 ดาไรนอเลพระสวามีของควีนแมรี่ได้เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนา ซึ่งก่อนนี้เคยมีผู้อ้างว่าเป็นแผนการของควีนแมรี่และเจมส์แฮปเบิร์นที่ 4 เอิร์ลแห่งโบทเวลชู้รักของพระองค์โดยอาศัยบทประพันธ์และจดหมายของควีนแมรี่ที่มีไปถึงเอิร์ลรายนี้เป็นข้อยืนยัน แต่นักประวัติศาสตร์ในปัจจุบันมองว่าหลักฐานดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ ไม่ว่าควีนแมรี่จะมีส่วนรู้เห็นต่อการเสียชีวิตของพระสวามีหรือไม่ แต่การที่พระองค์ทรงสมรสอีกครั้งกับเอิร์ลแห่งโบทเวลซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก หลังพระองค์ถูกลักพาตัวและถูกข่มขืนโดยเอิร์ลรายเดียวกันนี้ ถึงแม้ว่าเอิร์ลแห่งโบทเวลจะพ้นผิดจากการเสียชีวิตของดาไรนอเล แต่นั้นก็สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับบรรดาชนชั้นสูง นำไปสู่การสู้รบภายในซึ่งพระองค์พ่ายแพ้และถูกจองจำ พร้อมถูกบังคับให้ยกบัลลังก์สกอตให้กับพระโอรสที่เกิดกับลอร์ดดาไรนอเล คิงเจมส์ที่ 6
ประจักษ์วิสุทธิ์กุลนี่
ในปี 1568 พระองค์ได้ลอบหนีจากการคุมขังและได้รวบรวมกำลังขึ้นสู้อีกครั้งแต่ก็พ่ายแพ้จนต้องหนีไปยังอังกฤษ ซึ่งเบื้องต้นควีนอลิซาเบธก็ได้รับรองพระญาติของพระองค์ แต่สุดท้ายก็ถูกกดดันให้ต้องกักบริเวณควีนแมรี่ เนื่องจากพระองค์ได้กลายเป็นหัวใจสำคัญของแผนการโค่นบัลลังก์ของควีนอลิซาเบธโดยชาวคาลิกอในอังกฤษและสเปน ต่อมาในปี 1586 มีรายงานการวางแผนลอบสังหารควีนอลิซาเบธครั้งใหญ่ และควีนแมรี่ก็มีชื่อเข้าไปพัวพันในการวางแผนด้วย พระองค์จึงถูกจับไปดำเนินคดีและถูกตัดสินให้รับโทษประหารชีวิต
ดูเดือด ดูเดือด
ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 1587 ควีนแมรี่แห่งสกอตถูกตัดคอฐานเป็นกบฏ ซึ่งคิงเจมส์ที่ 6 พระโอรสของพระองค์ทรงยอมรับการประหารชีวิตพระมารดาโดยมิได้คัดค้าน และต่อมาหลังการสวรรคตของควีนอลิซาเบธในปี 1603 คิงเจมส์ก็ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษ สกอตแลนด์และไอร์แลนด์